สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Dopaiherr และในวันนี้ผมจะมาพูดคุยถึงความรู้สึกหลังชมเรื่อง The Lake บึงกาฬ แต่ก่อนจะไปชมคลิปของพวกเราอย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์กันด้วยนะครับ เรื่องย่อของเรื่องบึงกาฬนะครับ เริ่มที่เด็กสาวคนหนึ่งนะครับ ในหมู่บ้านเล็กๆของจังหวัดบึงกาฬเนี่ย ได้เก็บไข่ปริศนากลับมาที่บ้านนะครับ โดยที่ไม่รู้ว่าไข่ใบนั้นคืออะไร และนั่นเองก็เป็นจุดเริ่มต้นของหายนะเมื่อมีสัตว์ประหลาดลึกลับโผล่เข้ามาในเมืองนะครับ สังหารคนไปมากมายเพื่อทวงบางสิ่งของมันคืน ความรู้สึกแรกเลยที่หลังดูจบเนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่ผมเสียดายนะครับ คือเรื่องนี้ผมชอบไม่ลง แต่ก็เกลียดไม่ลงเหมือนกัน ผมขอเริ่มสิ่งที่ชอบก่อนแล้วกันนะครับ สิ่งที่ต้องชื่นชมในเรื่องบึงกาฬ อย่างแรกเลยเนี่ยคือความตั้งใจและก็ความพยายามของทีมสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับ อันนี้ผมชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบนะ ในการพยายามที่จะสร้างหนังสัตว์ประหลาดหนัง monster ที่มีงานสร้างทางด้านเทคนิคเนี่ยดีๆสักเรื่องหนึ่ง โดยเฉพาะการใช้เทคนิคหุ่น animatronic นะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้สัตว์ประหลาดมันดูสมจริงสมจังมากกว่าที่จะใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกหรือว่า ซี จี เพียวๆอย่างเดียว คือมันทำให้เจ้าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยมันรู้สึกจับต้องได้ เออ เวลาใช้หุ่น animatronic เนี่ย นักแสดงจะได้เห็นในสิ่งที่ตัวละครมันต้องเห็นอยู่แล้วไง ตรงนี้มันก็เลยให้ความรู้สึกที่ว่าคนดูก็สามารถที่จะสัมผัสการมีอยู่ของเจ้าไคจูตัวนี้ได้ ซึ่งไอ้การใช้เทคนิคนี้เนี่ย มันแน่นอนว่ามันต้องใช้ทุนสูงเนาะ เพราะว่ามันต้อง create สัตว์ประหลาดขึ้นมา ส่วนหัวบ้าง ส่วนเท้าบ้างในแต่ละฉากที่มันจะต่างๆแตกต่างกันนะเนาะ ตรงเนี้ยผมก็เลยรู้สึกชื่นชอบแล้วก็ขอชื่นชมทีมสร้างทุกคนเลยว่ามีความตั้งใจ ความตั้งใจจริงๆในการสร้างเรื่องนี้ออกมา อย่างต่อมาที่ผมขอชื่นชมแล้วกันก็คือทีมนักแสดง อันนี้ต้องแยกก่อนนะว่านักแสดงไม่เกี่ยวกับบทนะครับ มันเซ p เ r รตกัน นักแสดงเนี่ย ผมส่วนตัวผมก็คิดว่าทีมเนี้ยเขาก็แสดงได้ได้ดีนะครับ ตามบทที่ได้รับมา โดยเฉพาะตัวละครน้องเมย์ที่รับบทโดยวันใหม่ คือ อ่าน้องอาจจะแสดง นิ่งๆแข็งๆไปบ้างอันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วกับการนำเด็กมาแสดงคือคือเด็กเนี่ยการแสดงก็คงไม่เท่าผู้ใหญ่อยู่แล้วแหละเอออันนี้เราก็รู้ๆกันอยู่นะแต่มันกลายเป็นว่า character ที่ดูนิ่งๆดูแข็งๆของน้องเนี่ย มันเข้ากับ ตัวละครในตอนท้ายๆเหมือนกันนะ ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมไม่ชอบไม่ชอบเลยกับเรื่องบึงกาฬนะครับอย่างแรกเลยนะครับที่ทุกคนที่ดูแล้วเนี่ยต้องเห็นพ้องต้องกันคือเรื่องตัวบทที่มันพังพินาศมากๆคือตัวหนังเนี่ย เหมือนกับทิ้งคำถาม มาตลอดเลยทิ้งคำถามให้คนดูเนี่ยคำถามนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายแต่ว่า คำถามเหล่านั้นอ่ะมัน ไม่ได้ถูกตอบในตอนท้ายเรื่องเลยอะไรอย่างนั้นอ่ะอย่างเจ้าสัตว์ประหลาดตัวเนี้ยเจ้าบึงกาฬเนี่ยผมไม่รู้จะเรียกอะไรคือ ตัวหนังไม่ได้ ให้ข้อมูลกับคนดูเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย มันคือตัวอะไร มีนิสัยยังไง มันกินเนื้อหรือว่ากินเลือดหรือมันอะไรยังไงเนี่ยตัวหนังไม่บอกเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งคือ ทำไม ไอ้ไข่ของไอ้ตัวบึงกาฬเนี่ยมันไปโผล่ตรงนั้นได้ยังไงเออคือแบบ ดูแล้วจะมีคำถามเกิดขึ้นตลอดอะว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะแต่ตัวหนังก็ไม่ได้ ไม่ได้ไขกระจ่างอะไรเลยอ่ะเหมือนกับให้คนดูไปคิดเองอ่ะซึ่งก็ไม่รู้ว่า ไอ้ที่คิดอ่ะมันจะ ถูกต้องหรือเปล่าก็ไม่รู้อีกแล้วก็ใน part ของตัวละครมนุษย์ คือ มันก็ เบาบางมากๆอ่ะคือมันจะมีเหมือนจะมีตัวละครสองกลุ่มเนาะกลุ่มแรกก็ออมสุชาอาร์ตี้แล้วก็วันใหม่ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็น ตัวละครของคุณตุ้ย กับ คุณลำไยที่เป็น รับบทเป็นพ่อพ่อกับลูกสาวกันแล้วก็มี คุณปูวิทยาเป็น หัวหน้าสารวัตรอะไรเงี้ย คือความดราม่าในแต่ละตัวละครเนี่ยมัน มันดูเบาบางบางมากๆอ่ะ คือถ้าเกิดคนบอกว่ามาดูหนังสัตว์ประหลาดจะสนใจดราม่ามนุษย์ทำไมใช่ไหม คือถ้าความเส้นเรื่องดราม่าของฝั่งมนุษย์เนี่ยมัน เบาบางมันเจือจางเนี่ย มันก็ทำให้หนังพังได้เลยนะอย่างตัวละครเมย์ ที่รับบทโดยน้องวันใหม่เนี่ย คือมันจะมีฉากที่ตัวน้องเนี่ยโดนสัตว์ประหลาดโจมตีแล้วก็หายไปช่วงหนึ่ง หายไปเกือบครึ่งเรื่องอ่ะแล้วก็โผล่มาอีกที แล้วก็รู้สึกจะผูกพัน นะครับสื่อสารกับเจ้า สัตว์ประหลาดบึงกาฬได้ซะอย่างนั้นเออ ตัวหนังก็ไม่อธิบาย ไม่แม้แต่จะ อ่าบอกเลยว่าน้องโดนอะไรมาบ้างนะครับหรือว่าตัวละครของ อ่าอาร์ตี้ที่โดนสัตว์ประหลาดทำร้ายเหมือนกันแล้วก็เป็นแผลเวอะหวะกลายเป็นว่า มันผูกจิตกับ สัตว์ประหลาดซะอย่างนั้นเออก็มันก็ไม่บอกว่าทำไมมันถึงผูกจิตกันได้มันมีสัตว์หรือว่าตระกูลนี้มันมีสายสัมพันธ์อะไรกับเจ้าสัตว์ประหลาดบึงกาฬหรือเปล่า เออก็ไม่บอกอีกแล้วก็ตัวละครของคุณตุ้ยกับลำไยที่เป็น พ่อกับลูกสาวคือตัวหนังก็ไม่ได้บอกอีกว่า ตัวละครเจมเนี่ย กับ ตัวละครแพมเนี่ย ต้องเจออะไรมาก่อนหน้านี้เออเป็นปัญหาชีวิตครอบครัว ก็ไม่ได้บอกคือมาถึงก็ ทำให้เห็นเลยว่าพ่อกับลูกอ่ะห่างเหินกันไม่ค่อยชอบหน้ากันเออคือพ่อรักลูกสาวนะแต่ลูกสาวก็วัยรุ่นอะเนาะก็ไม่คิดว่าพ่อไม่เข้าใจอะไรอย่างงี้คือเนื้อหามันมันมี แต่ว่า มันไม่ได้ถูกนำเสนอออกมานะครับทำให้ part เนื้อเรื่องตัวละครมนุษย์เนี่ยมันไม่มีน้ำหนักมากพอที่จะทำให้อ่าเรื่องมันดู ดูสนุกอะไรอย่างนั้นอ่ะมันกลายเป็นว่าบทหนังมันดูแกว่งไปแกว่งมาเคว้งไปเคว้งมาเหมือนไม่รู้จะไปทางไหนดีอ่ะ คือดูๆไปแล้วเหมือนจะไปทางนี้แต่ก็ไม่ได้ไปในเวนี้อยู่ดีจะไปทางเวนั้น ดูๆไปเอ๊ะมันก็ไม่ใช่เวนั้นอยู่ดี แม้กระทั่งช่วงท้ายเนี่ยบทสรุปเนี่ยก็ยังเกือบจะ หาทิศทางลงจอดไม่เจอนะว่ามันจะไปจบตรงไหนดีอะไรอย่างนั้นอ่ะเออแล้วก็ มันจะมีบทสนทนาหนึ่งคือมันนึกดูทีมันก็ฮาเหมือนกันนะคือตัวละครอาร์ตี้มันโดนทำร้ายมาใช่ไหมโดนไคจูทำร้ายแผลเวอะหวะที่หัวไหล่เลย แผลแบบโอ้ยเละเทะ แล้วมันมีตัวละครคุยกันประมาณว่าหมอบอกงูกัด <laughs> งูบ้าอะไรวะจะกัดแล้วแผลจะใหญ่ขนาดนั้นนะ งูต้องใหญ่ขนาดไหนวะคือแบบเฮ้ยบทนี้จริงดิเออแล้วก็ มีอีกสิ่งหนึ่งที่ รู้สึกงงๆนะคือไอตัว ตัวบึงกาฬตัวใหญ่อะ คือตอนเป็นหุ่น animatronic อะมันดูช้าใช่ไหมเคลื่อนไหวช้านู่นนี่นั่น แต่พอเป็น ตัว ซี จี เว้ยที่มันจะมีซีนที่ไล่รถกระบะที่ตัวละครอาร์ตี้ขับแม่งวิ่งได้เว้ยเออ งงเลยสรุปมัน มันก็วิ่งได้นี่หว่าแล้วถ้ามันกว่ามันจะถึงเดินเมืองในบึงกาฬเนี่ยมันเดินช้าซะเหลือเกินแล้วก็ อ่าช่วงท้ายเรื่องบทสรุปที่ มีผู้ว่ามาแถลงข่าวมีตำรวจมานั่งแถลงข่าวเงี้ยแล้วบอกว่า มีนักข่าวถามว่าประมาณว่ามันเกิดเหตุอะไรขึ้นเงี้ยนัก จากอ่าสื่อโซเชียลคลิปโซเชียลที่ลงไปงี้ผู้ว่าตอบว่า เป็นแค่ส่วนหนึ่งของการถ่ายทำหนังอะไรงี้เป็นแค่ฉากในหนังคือแบบเฮ้ย what พูดงี้ได้ไงวะ มีคนตายตั้งเท่าไหร่เลยบอก เป็นแค่ ฉาก filming อะไรเงี้ยคือแบบเอ้ยบทนี้จริงเหรอ แล้วก็มันจะมีโยงเข้า พุทธศาสนา <laughs> คือคือผมไม่ได้อะไรกับการโยงเข้าพุทธศาสนานะแต่คือมันโยงแล้วมันไม่เนียนไงมันรู้สึกขัดกับไอ้ทั้งเรื่องที่มัน จะเสนอมาช่วงท้ายๆผมแบบ คือมันรู้สึก ขัดขัดกันเกินอ่ะแบบถ้าจะลงเวเนี้ยเหรอมัน รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันนะ พอบทแย่แล้วสิ่งที่แย่อย่างต่อมาก็คือ การตัดต่อ ลำดับเรื่องราวมันทำให้ตัวหนังเนี่ย ปังพินาศเพิ่มคูณสองไปอีกคืออันนี้ส่วนตัวนะผมก็ไม่ได้เรียนเรื่องภาพยนตร์อะไรมาอันนี้คือพูดในสิ่งที่ผมได้ดูมานะแล้วรู้สึกยังไงผมก็จะพูดอย่างนั้นคือ การตัดต่อลำดับเรื่องราวเนี่ยมัน มันรู้สึกไม่เนียนอ่ะมันไม่มันรู้สึกมันไม่คล้องจองกันยังไงก็ไม่รู้นะการเล่าเรื่องมันดูแบบโดดไปโดดมา ในแง่ของความรู้สึกอ่ะคือมันรู้สึกดูแล้วมันไม่ smooth ไงสิ่งที่มันขัดหูขัดตามากๆนะ คือในเรื่องเนี่ยมันจะเกิดขึ้นภายในวันเดียวใช่ไหม แล้ว คือมันอยู่ในช่วงมรสุมมีฝนตกก็ไม่แปลกแต่ว่า ฉากซีนเนี้ย มีฝนตกอยู่ใช่ไหม ไปอีกไปอีกซีนหนึ่งที่พื้นที่มันก็ไม่ได้ไกลมากอะไรเงี้ย ฝนไม่ตกเว้ยเออ ตัดไปอีกทีเอาฝนตกไปอีกทีฝนไม่ตกทั้งที่มันก็อยู่บริเวณใกล้ๆกันน่ะ แล้วเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นภายในวันเดียวด้วยเท่านั้นไม่พอ เสื้อผ้าที่ตัวละครใส่อะอะไรคือแบบพอไปฉากฝนไม่ตกเอ้ยเสื้อผ้าแห้งเว้ย ทำไมมันไวขนาดนั้นวะเสื้อผ้ามันแห้งไวอย่างนั้นเลยเหรอหรือว่ามีชุดสำรองไว้ในรถ <laughs> อะไรอย่างนั้นเหรอ แล้วก็อย่างที่สามนะครับที่ผมไม่ชอบเลยก็คือมุมกล้อง ในบางมุมนะครับผมคือมันชวนเวียนหัวชวนอึดอัดมากอะคือตัวละครคุยกันธรรมดาเงี้ยแต่ว่าภาพมันจะค่อนข้างมุมมันจะค่อนข้างใกล้กับ หน้าตัวละครหรือว่า อ่าจะบอกไงดีมันมันมันก็ไม่เชิง close up นะแต่มันแค่จะแบบ เต็มตัวละครเต็มจออ่ะเออมันจะทำให้ภาพออกมาเนี่ยดู อึดอัดมากๆแล้วก็เวลา สัตว์ประหลาดมาเนี่ยคนหนีเนี่ยมุมกล้องมันจะสั่นๆซึ่งมันก็ไม่แปลกที่จะทำให้มุมกล้องสั่นเพราะว่ามันจะได้ อ่า เขาเรียกว่า ให้ feel อะ feel วิ่งหนีอะไรเงี้ยมองอะไรไม่ชัดใช่ไหมแต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งก็คือ เราจะไม่ค่อยได้เห็น อ่าสัตว์ประหลาดที่แบบ อ่ามันจะมีตัวเล็กตัวใหญ่ใช่ไหมอย่างตัวเล็กเนี่ย อ่าเป็นเทคนิคคนใส่ชุดยางซึ่ง ตอนเป็น ซี จี อ่ะเราเห็นทั้งตัวเลยแต่ว่า พอมันเป็นฉากที่ต้องปฏิสัมพันธ์กับคนที่ใส่ชุดยางเนี่ย คนดูกลับไม่ได้เห็นเต็มๆอ่ะเห็นเต็มๆแป๊บหนึ่ง แล้วก็อย่างตอนวิ่งไล่ก็คือไม่ได้เห็นทั้งตัวเห็นแค่แบบ หาง หางตบมือตะปบคนเหวี่ยงคนอะไรเงี้ย ไม่ได้เห็นแบบเต็มๆเลยเออมันก็อาจจะมองในแง่นึงว่าชุดมันอาจจะมีแผลหรือเปล่าอะไรเงี้ยชุดยางอาจจะมีแผลไม่เนียนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ แต่เอาเป็นว่าเรื่องมุมกล้องเนี่ยผมก็ไม่ชอบอ่ะมันคือดูแล้วมันอึดอัด แล้วก็บางคนอาจจะมี อ่ามีการเวียนหัวด้วยก็ได้ สรุปนะครับสำหรับเรื่อง The Lake บึงกาฬส่วนตัวผมมีความเห็นว่าตัวหนังเนี่ย สอบตก ในหลายๆเรื่องมากมีแผลเวอะหวะหลายแผลมากทั้งตัวบทเอ่ย การเล่าเรื่องเอ่ยการตัดต่อมุมกล้องอะไรพวกเนี้ย สำหรับผมอ่ะถือว่าสอบตกนะมัน มันไม่ผ่านอ่ะถ้าพูดตรงๆเลยนะคือมันสอบไม่ผ่านจริงๆในเรื่อง ในเรื่องที่ผมบอกไป ตอนแรกเนี่ยผมค่อนข้างคาดหวังไว้เยอะกับเรื่องนี้นะแต่ว่าพอได้ดูจบแล้วเนี่ยมันพูดตรงๆก็คือผิดหวัง <laughs> ผิดหวังมากๆเหมือนกัน รอบที่ผมไปดูเนี่ย พอถึงช่วงเกือบๆท้ายๆเรื่องเนี่ย มีคนลุกออกจากโรงไปเลยก็มีนะคือแบบลุกไปเลยอ่ะ <laughs> ไม่ไม่กลับมาด้วยอะไรเงี้ย หรือว่าพอดูจบระหว่างเดินออกเนี่ย ก็ฟังฟัง feedback คนที่เดินออกมาแล้วคุยกันอะไรเงี้ยก็บอก ไม่สนุกเลยไม่รู้เรื่องทำไมอย่างนู้นอย่างนี้ซึ่ง มันก็ตามสภาพอะครับถ้าพูดตรงๆตามเนื้อผ้านะแต่สิ่งที่ต้องชมก็อย่างที่บอกไปคืองานเทคนิคการสร้าง สัตว์ประหลาดขึ้นมาการ create สัตว์ประหลาดขึ้นมาใช้เทคนิค animatronic แล้วก็ คอมพิวเตอร์ ซี จี ที่ผมถือว่าเนียนนะเนียนตา มากๆเลย อันนี้อันนี้อันนี้ก็ต้องชมในส่วนนี้เหมือนกันเพียงแต่ว่าส่วนที่ชอบมันน้อยซะเหลือเกินนะครับถ้าเทียบกับหนังทั้งเรื่อง ทีนี้ที่ผมได้ข้อมูลมาคือหนังมันจะมีสองเวอร์ชันใช่ไหมคือเวอร์ชันฉายในไทยกับ เวอร์ชันที่ฉายเมืองจีนเพราะว่าเรื่องนี้ได้ทุนสร้างจากจากจากจีนเนาะ ผมก็แอบหวังนะว่าถ้าเกิดได้ดูเวอร์ชั่นจีนเนี่ยซึ่ง มันน่าจะสมบูรณ์กว่านี้เนื้อในในแง่ของเนื้อหาเนื้อเรื่องเนี่ยมันน่าจะสมบูรณ์ครบถ้วนมากกว่านี้ถ้ามีโอกาสได้ชมเนี่ยผมหวังไว้ว่ามันน่าจะดีขึ้น ดีขึ้นกว่านี้อันนี้คือที่ผมหวังไว้นะครับผมแต่ก็ต้องรอดูว่าเวอร์ชันจีนอ่ะมันจะมีช่องทางไหนที่เราได้รับชมบ้างนะครับ คิดเห็นยังไงบ้างครับกับเรื่อง The Lake บึงกาฬชอบไม่ชอบตรงไหนคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณที่รับชมและรับฟัง Dopaiherr ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ